ฮัลโหล ดาวบ่ลูกหลา
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านซอยแม่เฮ็ดหน้าแน่เด้อ
โอเคค่ะ
เออ ใส่ชุดนอนแล้วขายดีไง
คุณแม่คะ แค่นี้นะคะ
อ๋อฮะ
เออ
ชาเย็นโกโก้ชุดละยี่สิบห้าบาท
ขายแค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็เอาเพิ่มน้องโฟกไปหน่อย น้องโฟกอยากไป
ดูแม่ค้านะคะ <laughs> แม่ค้าขี้ตาตื่นแค่แค่ขี้ตาเรียกค่ะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรัดดาวเด่นคนมันสวยทำอะไรก็เด่น
อืม
ก็เลยถูก present ให้เป็นดาวมหาลัย เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะเงินตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ละคะ
ร้อยสามสิบแล้ว
ซัมเมอร์แม่เรียกตัวกลับมาช่วยทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้าน
ร้อยสามสิบแล้วขายเมื่อกี้นี่นะ
ใช่แป๊บเดียวเอง
หนองใหญ่ ไปอยู่บ้านตาคาดงดาวบอกตรงๆ
ไหนโชว์โชว์ตังค์หน่อย
ตังค์
ว่ามันไม่ใช่อะมันนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ ชาวบ้านก็ด้อยการศึกษา
จบ
กินแต่ปลาร้าที่มี
นี่
อ่า
พระชื่อ
แป๊บ
นี่
ยาย
เดียวอ่ะขายได้ตั้งสามสิบ
กินกบกินอึ่งกินแย้แมงกินูนแมงกิปมดักแด้ กินแม้แต่กุจีที่อยู่ในกองขี้ควาย
ใช่ที่ว่าจะฉีดอยู่เมื่อวาน
พี่
อี
ร้อนเหนื่อยใช่ไหม
กินเข้าไปได้ไงอะ
ว้าวุ่นใช่ปะ
เย่
ขนาดโมโมไม่นาย
หนุ่มๆมีแต่
อืม
ว้าวุ่น
ทรงโลโซเมาแล้วขาวและโทซิ่งมอเตอร์ไซค์
ว้าวุ่นเลย อันนี้นวดใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพขี่เบนซ์ขี่เชฟบีเอ็มรุ่นใหม่
ใช่ไหม โอ้โหนวด
อ๋อพี่นายตรงทำไมตรงนี้เป็นวงอ่ะ
ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆ ดาวชอบสตริงโฟร์มดก๊อปไหม
น่าจะโดนอะไรลวกแล้วก็หายไป
อยากไปเมืองทองธานี
อืม
ตอนที่พี่บอลไป